ใหญ่มากเ,เออน้ำลายแตกเป็นไงมันเป็นไส้อะไรไส้หมูเาเอ๊ะไส้ไก่ใช่ไหมครับเปลี่ยนจาก,กไก่เป็นหมูให้พี่ก็เลยอยาก <laughs> อยู<อ>เอาชิ้นหนึ่งค่ะเจ้าเขาขายเป็นสามชิ้น <laughs> ขายสามชิ้นหกสิบเดี๋ยวรัขอชิ้นหนึ่งขอชิ้นเพราะใครสามชิ้นหกสิบเอาชิ้นหนึ่งค่ะเอาชุดหนึ่งค่ะ <laughs> อารมณ์แบบเดินมาอย่างมั่นใจอาชิเอออันนี้เป็นไก่เหรอพี่ใช่ครับอ๋อนี่เน่ผมเลือกินึ่งย่างให้เฮ้ยขอบคุณค่ะมีซอสตองเติมไหมครับมีซอสที่กับซอสเอาซอสอะไรเอาซอสมะเขือเทศค่ะผสมได้ไหมได้ครับฝั่งหัวเป็นซอสหนึ่งฝั่งล่างเป็นซอสหนึ่งได้ครับเออนี่เน่เออนี่เอออีกซอสหนึ่งเป็นฝั่งหนึ่งเออดี สามชิ้น 60, แต่เอาชิ้นหนึ่งเดินมาอย่างมั่นใจชิ้นหนึ่งคะ่ะเขาขาย3ชิ้นหยอกหยอกไม่ไม่รู้จริงๆิซิดคอมมากเลยโอ้แล้วนะคะเอออ๋นนี่มีชุดใหญ่6ชิ้น120สามชิ้นหกนว้าวเขาเรียกพริกหยวกยัดไสใช่ไหมคะพริกหยวกย่างไสพริกหยวกพริกอั่วย่างอ๋อพริกอั่วย่างพริกอั่วย่างโอ้ พ,กกพริกอั่วย่างถ้ก,กินแบบนี้ใช่ไหมหมูชิ้นใหญ่มากเลยเออเป็นไงมันเป็นไส้อะไรมันไส้ไก่ไก่อืมพี่พริกหยวกมันจะหอมบวกกับไส้ไส้หมูเอ๊ะไส้ไก่ใช่ไหมเป็นเปลี่ยนจากไก่เป็นหมูมพี่เขาเลยไส้ไก่มันก็จะหมักแล้วก็เข้ากันกับออพริกหยวกมากเลยนะคะทุกคนเพิ่งกินครั้งแรกเลยนะะลนเนี่ย แล้วฟอก็เข้ากันมากเลยเป็นอาหารเหนือเหรออ๋อเป็นอาหารเหนือใครเคยกินบ้างคอมเมต์นหน่อยนะตอนแรกเป็นอ่เป็นปอบแล้วจกจกจกขอบคุณค่ะพี่ลุงลองกินอร่อยอลองชิมหน่อยอลองชิมหน่อยอร่อยดีเป็นอาหารเหนือใครเคยกินบ้างคะทุกคนเนี่ยอืมเขาเรียกพริก พริกอั่วย่างพริกอั่วกย่างอ๋อใครมาที่จอดแฝดลองกินได้นะคะทุกคนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะพริกอั่วย่างพริกอั่วพริกอั่วเอะจะเรียกพริกหยวกมันก็พริกหยวกใช่ไหมหรือว่าพริกอั่วเอออือก็พริกหยวกย่างก็เคยกินก็เคยกินไก่ไก่ยัดไส้แต่ไม่สั่งชิ้นเดียวนะอย่าหาสั่งชิ้นเดียวนะคะเขาขายเป็นชุดค่ะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณค่ะเดินมาคนมั่นใจเมื่อกี้เส้นบีบสดจาก ชิ้นเดียวค่ะ